สำหรับคลิปนี้มาช้าแต่ก็มานะครับ เพราะรอการอัปเดตจากทีมงานน้องอยู่ ขออนุญาตแจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับคิวงานนี้ที่จังหวัดสระบุรี คิวงานของน้องแก้มที่จะไปขึ้นเวทีเดียวกันกับน้องไรอัลฝากถึง เอฟ ซี แฟนคลับคนรักน้องแก้มหรือป๋าธนดลก็ได้นะครับ ถ้างานนี้น้องไปขึ้นเวทีตามโปรแกรมนี้เข้ามาแจ้งที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ ในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ตามประกาศของทางเจ้าภาพ น้องแก้มมีคิวไปขึ้นเวทีในงานทอดพระป่าสามัคคีสงน้ำพระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดปากข้าวสารเหนือ ตำบลปากข้าวสาร อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี งานนี้น้องแก้มไปกับน้องไรอัลตามตารางน้องไรอัลจะขึ้นเวทีเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ไปให้กำลังใจน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ ไปกันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องแก้มภิสราไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแก้มภิสรา และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ